พ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีกันทั้งวันเลยวันนี้
ครับ <chuckles>
<laughs> แม่สวัสดี วันนี้อยู่กับพี่เพชรตะวันครับ พี่เพชรตะวันสุดหล่อ ความงามที่ไม่ยอมแพ้ใครในบรรดาคนเลี้ยงควายด้วยกัน ก็จะรู้ว่านี่คือเพชรตะวัน เพชรตะวันมีความใหญ่มีความเทอะทะ เขาเรียกว่า สุดๆเบอร์คนเลี้ยงควายแล้วเนาะอลังการงานสร้างใหญ่เวอร์เวอร์ใหญ่เลิศสแมนแตนเลิศอลังการสง่างามมากๆ ไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูด แต่คอมเมนต์หลานล่าก็จะจะบอกว่า ใช่เพชรตะวันหล่อมาก สุดยอดมากครับ อลังการมาก ตัวใหญ่ตัวสูงยักษ์มากๆครับ ล่าสุดพ่อเป็นยังไงบ้าง อัปเดตพันธุกรรมของพี่เพชรตะวันให้ฟังหน่อย หรืออยากให้หลานล่าพูดเลย
ครับหลานหล่าพูดเลยก็ได้ครับ
<laughs> พี่เพชรตะวันครับ จะอธิบายเป็นหัวข้อโดยชัดเจนว่าครั้งก่อนเราอาจจะได้มีการพูดคุย record งานวิดีโอไปหลายรอบ ในเรื่องของพันประวัติของเพชรตะวัน เพชรตะวันเป็นลูกใคร ล่าสุดได้มีการไปตรวจ ดี เอ็น เอ เรียบร้อย ฝั่งพี่นุ้ย ซี อี โอ ได้มีการให้ record งานวิดีโอไปหลายรอบในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมา แต่ล่าสุดหลานล่าได้มาอัปเดตก็ได้มีการพูดคุยให้พี่น้องฟังว่าอย่างเพชรตะวันเป็นลูกของใคร เพชรตะวันเป็นลูกของพายงามครับ เป็นลูกของแม่ค้ำคูณครับ แม่สีนวลแม่สีนวลเป็นลูกของใคร เนาะ แม่สีนวลเป็นลูกของเบิ้มพันล้านกับควายสายอีสานเนาะถึงได้แม่คูณมา แล้วเบิ้มพันล้านเป็นลูกใครเบิ้มพันล้านที่พี่น้องได้รู้จักกันก็คือเป็นลูกของปู่เบิ้ม ปู่เบิ้มก็คือต้นสายควายงามของสายอีสานบ้านเราเลยเนาะแต่ก่อนก็คืออยู่กับตาเสมียนตาเสมียนอยู่ที่ไหนอยู่ที่อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับแล้วก็ ปู่เบิ้ม กับแม่บุญรวยเนาะถึงได้มาเป็นเบิ้มพันล้านแล้วก็ส่วนพายงามเป็นลูกของใครเป็นลูกของใบหยกกับแม่ควายยโสธรเนาะเป็นควายน่าจะเป็นควายถิ่นควายเดิมที่นั่นเลยเป็นแม่ควายที่ ถ้าดูในคลิปวิดีโอที่มีการ record พูดถึงพันประวัติล่าสุดของพี่เพชรตะวันก็จะเห็นว่า แม่ควายของแม่เพชรตะวันเนี่ยสูงน่าจะร่วมร้อยเท่าไหร่นะพ่อ
น่าจะร่วมร้อยห้าสิบกว่าแล้วมั้ง
ตัวใหญ่อยู่นะครับตัวใหญ่อยู่
ครับตัวใหญ่อยู่
แล้วก็ใบหยกที่รู้ๆกันก็คือพี่น้องจะพูดถึงก็จะอ๋อเลยก็คือคนควายด้วยกันจะบอก อ่า อีกตัวหนึ่งที่ทุกคนต้องคิดถึงก็คือสุดหล่อกับแม่ซับ นี่คือเป็นพันประวัติของเพชรตะวันครับล่าสุดอัปเดตความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเท่าไหร่พ่อ
ร้อยเจ็ดสิบหกครับ
กับอายุอยู่ที่เท่าไหร่พ่อ
สี่ปีห้าเดือนครับ
แล้วก็ในเรื่องของความยาวตอนนี้บอกเลยว่ามีความเสมอตัวมากหน้าตาช่วงท้ายกล้ามเนื้อเป็นพ่อพันธุ์เต็มตัวแล้วครับแล้วก็ น้ำหนักเท่าไหร่พ่อครับมีการบันทึกกับการจดที่สนามมาในรอบกี่เดือนแล้ว
ในรอบสามเดือนครับ
ครับสูง
อยู่ที่
เอ้ย น้ำหนักอยู่ที่
อยู่ที่ตันห้าร้อยหกสิบ
ตันห้าร้อยหกสิบ คืองานมขขอนแก่นงานมขเป็นงานชาติ
ครับ
แต่ว่าเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แต่นี่คือเดือนพฤษภาแล้ว
ครับ
ควายมันเป็นช่วงเวลาที่กำลังขยายในเรื่องของกล้ามเนื้อกำลังที่จะเขาเรียกว่าควายกำลังฟิตช่วงเนี้ย
ครับ
ควายกำลังเป็นหนุ่มเป็นพ่อพันธุ์เต็มวัยเลย มีแล้วใช่ไหมว่าร้อยหก
ร้อยหกน่าน่าจะมีแล้วครับ
หนึ่งพันหกร้อยมีแล้วใช่ไหมพ่อ
มีแล้ว
พ่อก็เลยคุยกับหลานลาอยู่นะว่า พ่อคิดว่าน่าจะมีอยู่นะพันเจ็ดถ้าอนาคต ถ้าเขากินอย่างนี้ดูแลอย่างนี้
มี
เพราะเห็นพ่อคุยบอกว่า
ครับ
เฮ้ย หลาก็ตกใจว่าทำไมควายตัวใหญ่กินเยอะไหมพ่อ เพราะคอมเมนต์ก็ชอบถาม
ครับ
หญ้าสดวันละยี่สิบสามสิบกิโลฟางแห้งก็อยู่ที่วันละ ถ้าก้อนหนึ่งก็สามสามส่วน สมมติว่าสี่ส่วนหนึ่งนะหรือเอาสามอ่ะ ก็หนึ่งในสามส่วน ฟางก็กินไปประมาณหนึ่งส่วน แต่หญ้าแห้งก็ประมาณหนึ่งในสามส่วนเหมือนกัน
ครับ ครับ
เนาะถ้ามีสามส่วน ก็เป็นว่าสรุปได้ว่าเพชรตะวันเขาจะดูแลในระดับนี้
ครับ
แล้วทีนี้ถ้าอาหารข้น เพราะว่าถ้าไปสนามก็จะมีดูแลส่วนหนึ่งแต่ไม่ได้เยอะแต่ที่ฟาร์มวันหนึ่งโปรตีนอยู่ที่เบอร์สิบหก
ครับ ไม่ได้เยอะ ครับ
วันละสามกิโล พี่น้องครับที่เห็นเห็นอยู่นี่ที่หลานลาจะอธิบายนะ เป็นการวิเคราะห์ให้เห็นเหตุการณ์เลย ถ้าพี่น้องเห็นทางเบิ้มพันล้าน ทางหน้าเขาออกจากเบิ้มพันล้านเลย แต่ข้างหลังนี่ที่ดูเหลี่ยมตัวทรงกล้ามเนื้ออย่างนี้ ดูสายใบหยก แล้วจ่ายลูกเขาก็จะมีในเรื่องของลำตัวโครงสร้างความสูง ทำไมใบหยกจ่ายลูกค่อนข้างสูงมากแต่สายใบหยกนะ อันนี้คือร้อยเจ็ดสิบหกเพราะว่าล่าสุดนะคุยกับลาล่าอนาคตคิดว่าอยาก
อนาคต
อยากจะมีเท่าไหร่นะ
อยากจะมีสักร้อยแปดสิบ
เออนี่
เฉียดร้อยแปดสิบ
ใช่ครับ แล้วก็พ่อขออธิบายหน่อย ทับตัวจริงไปแล้วกี่ตัว
ประมาณสี่ร้อยเกือบห้าร้อยแล้วล่ะ
เอ่อกี่ปีในการทับตัวจริง
สามปีกว่านี่
สามปี
ครับ
ในเรื่องของการกระจายน้ำเชื้ออ่าในเรื่องของน้ำเชื้อที่ส่งต่อให้กับ center หรือพี่หมอต่างๆ หรือพี่น้องที่อยากจะได้ ไม่ว่าจะโทรสั่งจองไปหาที่ฟาร์ม ร่วมกี่พันหลอดครับ
น่าจะอยู่สามพันกว่าแล้วมั้ง
สามพัน
พ่อก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่
ครับ พ่อมองว่าตอนนี้ลูกเพชรตะวันที่ออกมาเป็นยังไงบ้าง
ออกมา
ผลงานความคาดหวังของทางฟาร์ม
โอเคอยู่ครับ ครับ
เขามี feedback ยังไง คอมเมนต์ว่ายังไงบ้าง หลังจากที่ได้ลูกเพชรตะวันออกมา ที่พอเห็นเลยครับแบบว่า
ที่พ่อเห็นก็พอใจในผลงานอยู่ครับ
เออ เพิ่นเพิ่นเพิ่นพอใจเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วถ้าในเรื่องของเพชรตะวันเนี่ย ทุกวันนี้มีอะไรบ้าง น้ำเชื้อโครงการไปกับทัพตัวจริง
มีโครงการบ่มีครับ โครงการมีแต่ไปกลับ
ครับ ไปกับค่าตัวเท่าไหร่พ่อ
ห้าพัน บาทครับ
ห้าพัน บาท
ครับ
ครับ ถ้าพี่น้องครับอยากจะมาเนาะหลานๆเชื่อว่าเพชรตะวันมีความหล่อมีความสวยงามมาก แล้วก็อย่างพี่เพชรตะวันจ่ายลูกในรอบมีแม่อ่ะมีแม่พันสิบตัวมาใส่ทับตัวจริงนี่ลูกออกมาจะเป็นตัวผู้ตัวเมียเยอะพ่อ
ตัวเมียเยอะครับ
กี่ตัวพ่อขอเลยดังๆ
สิบ สิบตัวก็จะมีตัวเมียประมาณเจ็ดตัวหรือ
ในฟาร์มมีกี่ตัวเอ่ย
ในฟาร์มตัวนี้ประมาณสามสิบ
แม่ก็เลยได้ประจำที่ฟาร์ม
ครับ
พูดไปก็ยิ้มไปจริงๆแม่น่ะขยันมากไม่รู้เพราะอะไรนะก็ท่านลูกๆไม่ได้อยู่ได้กินแม่ก็จะคอย support standby นะ
ครับ
แล้วก็ส่วนพ่อก็จะแต่จริงๆไปสนามพ่อบอกว่าเหมือนจะลำบากพ่อบอกว่าสบายกว่าอยู่ที่ฟาร์มอีกก็เลยขยันไปที่ฟาร์มเอ้ยขยันไปสนาม
ครับ มัน มันก็ได้พัก
เออได้พัก
ไปสนามเหมือน เหมือนเราได้พัก
ใช่ไหมครับ
ครับ
เออ
ถ้าอยู่ฟาร์มเราไม่ได้พักเราก็ทำไปเรื่อยๆ
เอาบ่นหน่อยบ่นหน่อยบ่นให้คนฟังหน่อยคนเลี้ยงควายสนุกไหมพ่อ
คนเลี้ยงควายสนุกครับ ถ้าใจชอบ
นี่ ตื่นมาทำอะไรไปพ่อตื่นมาทำอะไรก่อน
ก็เก็บขี้หรือทำความสะอาดคอกก่อนนะครับ
เออล้างนวงล้างหน้าเราล่ะ
ล้างหน้ามันทีหลังครับ
ล้างทีหลัง
<laughs> ควายต้องได้กินก่อนหลานละ
เออข้าวเช้ากี่โมงพ่อข้าวเช้า
ก็เช้าประมาณห้าโมงเช้า
ตื่นมาเห็นเครื่องตัดหญ้าเลยไหมพ่อ
ครับ
เห็นฟางก่อนไหมพ่อ
เห็นฟางก่อน
เลี้ยงเลยเลี้ยงควายเลี้ยงเลย
ครับ ให้ ให้ลูกอิ่มก่อน
แต่พี่น้องอยากจะมาก็มาพี่น้องครับในราคาหลักหมื่นมีไหมพ่อมือใหม่อยากเลี้ยงควายผมยังเลี้ยงควายไม่ค่อยเก่งผมก็อยากเลี้ยงบ้างแต่ว่าผมมีทุนในเรื่องของการ
มีครับมี
support การซื้อขายก็อยู่ประมาณหลักหมื่นมีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวผู้ตัวเมียเอ่ยหรือว่าเป็นแม่ควายเลย
ครับ
แม่ควายก็มีเพชรตะวันก็จะไปโชว์เรื่อยๆคือล่าสุดจะมีไปทางนครสวรรค์อยู่ที่อะไรนะครับ
ครับ ปากปากน้ำโพ
ปากน้ำโพ ปากน้ำโพต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ที่ได้คุยก็คืออีกผู้ใหญ่หนึ่งท่านที่ให้พี่น้องคนรักควายวงการควายได้ไปรวมกันก็คือพี่หมออาจครับได้ผลักดันให้ปากน้ำโพได้มีการจัดงานขึ้นมาจริงๆปากน้ำโพก็จะเป็นงานประจำปีแหละแต่ในขณะเดียวกันยังไม่ได้มีการประกวดควายได้เป็นกิจกรรมใหญ่ปีนี้ก็เป็นกิจกรรมแรกที่ได้มีการจัดขึ้นมามีถ้วยพระราชทานด้วยแล้วก็คนควายก็จะไปร่วมกันพ่ออีกหนึ่งที่ก็จะเช็คอินพิกัดอยู่ที่ปากน้ำโพแต่ขณะเดียวกันพี่น้องครับคนรักควายจริงๆแล้วไม่ได้อยู่พื้นที่ใกล้กันนะทีเดียวนะแต่นี่คืออยู่ที่ชุมแพนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ปากน้ำโพอยู่ที่นครสวรรค์ถ้าเอาจริงๆไล่ระดับกิโลก็อยู่ร่วมสามสี่ร้อยได้นะพ่อ
สามร้อยเจ็ดสิบ
ก็ไกลนะ
ครับ
กับการไปทั้งควายทั้งของ ไปอยู่สองคืนสามกี่คืนพ่ออ่ะอย่างนี้เลย
สองคืนครับ
สองคืนกับกี่วัน
สองคืนกับสามวัน
สามวัน ถ้าสองคืนสี่วันนี้ผิดนะ <laughs> สองคืนสามวันมีแน่ๆเห็นแน่นอนเพชรตะวันจะไปโชว์ตัว
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าอยากได้อะไรก็ขอกันที่นั่นเลย เต็นท์ก็เดินให้ทั่วแต่หลักๆพี่เพชรตะวันก็จะอยู่แถวๆโซนหน้าโซนกลางๆประมาณนี้ให้พี่น้องได้เห็นเพราะว่าพี่น้องเผื่อมาทางไกลอาจถ้าอยู่ลึกเกินไปอาจจะไม่เห็นทีนี้หลานๆก็จะขายของให้หน่อยอยากได้เสื้อเนี่ยสวยๆอย่างเงี้ยพี่น้องสั่งจองได้หรือซื้อได้ในราคา
ในราคา สองร้อยห้าสิบนี่มั้ง
สองร้อยห้าสิบถือว่าเป็นราคาแทบจะเป็นราคาต้นทุนเลยนะแล้วถ้าพี่น้องอยากจะมานะสมมติว่ามันทับตัวจริง ห้าพัน ก็จะมีให้เสื้อด้วยใช่ไหมพ่อ
ตอนนี้หมดหมดแล้วครับ
หมดโปรแล้ว
ครับ
หมดโปรแล้วนะจ๊ะ แต่ถ้ามาก็มาครับมารักกันชอบกันก็พี่เพชรตะวันล่าสุด ในเรื่องของทรงตัวลำตัวพี่น้องครับ ชอบอะไรยังไง
ครับ
คอมเมนต์ให้ฟังหน่อยแต่สำหรับพ่อมา present ให้ฟังหน่อยมีอะไรที่เป็นจุดเด่นของพี่เพชรตะวันที่เห็นตอนนี้ในงานวิดีโอครับ
ตอนนี้ก็ ความหล่อครับ <laughs> ความหล่อเขาแข้งขาอะไรนี่มาหมดแล้ว
ครับ
หน้าเขา
หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโล จริงไหมพ่อ
จริงครับจริง
ได้ใช่ไหมอนาคต
ได้อนาคตได้แน่นอนครับหลานละ
ไม่ได้โกหกใช่ไหมพ่อ
ไม่ได้โกหกครับ
ไม่ไม่ได้โม้
ครับ นี่แหละละดูดูเพชรตะวันนี่ต้องดูที่ไข่ ในการส่งลูกเราดูไข่นี้
ไข่เป็นยังไงพ่อ
ไข่ตรงเป๊ะเลยแล้วก็
ทงเป๊ะ
มีความเสมอกัน
เห็นไหมตากล้อง ตากล้องเห็น
เห็นครับ
นี่ไข่สวย
ไข่สวยครับ
ไข่สวยท้ายดี
ท้ายดี
เอางี้นี่คืออีสานบวกอุทัยเรียบร้อย
หน้าเขาเขาก็จะไม่ไม่ยาวไม่กว้างไม่แคบจะพอดีเลย
ครับ
หน้าเขาเขา
แชมป์กี่สนามแล้วนะพ่อ
แชมป์สิบห้าสนามครับ
<laughs> พอแล้วพ่อไม่ต้องไปแล้วแต่จริงๆไปไม่ได้หวังอะไรหรอกอย่างอย่างที่แม่คุยให้หลานๆฟังทุกวันนี้เลี้ยงควายไม่ได้ไรดอก
ครับ ครับ
อ่า อยากจะทำความรู้จักให้กับพี่กับน้องได้รู้จัก
คน ครับคนรู้จักก็เพราะเพชรตะวันนี่แหละครับนั่นแหละ
อืม มีผู้สาวมันจีบไหมพ่อ
มีครับมี
เอ้าจีบพ่อนะ
<laughs> จีบเพชรตะวัน
อ๋อ
<laughs>
<laughs> แม่รอบหน้าไม่ต้องให้พ่อไปคนเดียวแล้วนะ
จีบเพชรตะวัน
เออ
อันนี้สาวมาจีบตลอดเพชรตะวัน
ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยเห็นไหมมันก็จะหลุดหลุดบ้างแหละผู้ชายเห็นไหมแย่แย่แล้วก็จะมีอะไรมุมที่น่ารัก
ครับ
แล้วก็ฝากด้วยครับอ่า ซี อี โอ ก็คือเจ๊นุ้ยหรือพี่นุ้ยของเรานะครับเป็นคนน่ารักเป็นกันเองไปไหนก็ไปกัน ขึ้นบ้านใหม่ขึ้นเหนือล่องใต้อ่า
ครับ <laughs>
ใช่งานบวชงานแต่งงานบุญถ้าไม่ได้ติดงานภารกิจอะไรก็จะไปอยู่ในกิจกรรมต่างๆเนาะสำหรับวันนี้ชนัฐปภาฟาร์มกับทาง อรองผู้จัดการแล้วก็ หัวหน้าผู้จัดการ คนไหนเป็นหัวหน้าและเป็นรอง ขออนุญาตถามก่อน
เท่ากัน เท่ากันครับ เท่ากัน <chuckles>
เท่ากัน อ่า ตอนนี้คือเท่ากันนะครับแต่กลับบ้านพ่ออาจจะเป็นรองก็ได้
ครับ
แล้วก็สำหรับวันนี้แม่ก็ขอบคุณมากครับ
ครับ
เนี่ยจับพี่เพชรตะวัน จริงๆพี่เพชรตะวันใครจับก็ได้ใช่ไหมแม่ ขึ้นก็ได้
ครับ
ขึ้นขี่ก็ได้ บ๊ายบายพ่อ ไป ขอบคุณครับพ่อ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับแม่ครับ บ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับ